สวัสดีครับ PrePlay นะผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวผมกับเจ้าตัว Nubia Neo ห้าจี นะครับ ที่พีจะรีวิวนะผมตามที่พีใช้จริงนะครับว่ามันเป็นไงบ้างนะผมในการใช้งานกับตัวนี้นะครับ จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียปะปนกันไปก็เป็นเรื่องปกติครับผมของสมาร์ทโฟนเนาะในการใช้งานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอนะครับผมรีวิวเลยว่ามันเป็นไงบ้างผมในเรื่อง body ก่อนสำหรับผมในการใช้งานถือว่าดีไซน์ที่สวยงามมากครับ สังเกตไหมเห็นครับ มันจะเป็นรอยหุ่นยนต์ครับ ในการใช้งานจริงบอกเลยว่ามันสวยงามมาก แล้วมันก็เด่นจริงครับ เวลาเราจับเวลาเราพกพาครับ คือแบบคนถามพี่เยอะมากว่าใช้รุ่นอะไรพี่บอกว่าเป็นของ Nubia Neo ห้าจี นะครับ บอกเลยว่า มันสวยจริงครับ แต่มันก็อาจจะไม่ใช่แบบเป็นแบบว่าฝังรอยหรือว่ามีมิติอะไรมากมายครับ มันเป็นแค่การสกรีนด้านหลังเฉยๆครับ เหมือนเอามาสกรีนเหมือนอารมณ์ใส่เคสแล้วก็มีสกรีนเฉยๆครับในการใช้งานตัวนี้ แต่พี่ครับผมชอบในการเก็บ detail ผมตอนตรงกล้องตรงนี้ครับ เห็นครับว่า detail แล้วผมมันเป็นรายละเอียดที่ดีมากเลยนี่ นะครับ มันจะมีแบบ detail ที่ดีมาก ซึ่งพีชอบมากกับตรง detail ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับกล้องผม ห้าสิบ ล้านคุณภาพก็กลางๆครับ ไม่ถือว่ากับดีมากครับผมกับกล้องตรงนี้ นี่อันนี้ detail ที่พีชอบนะครับ จะเป็นตรงนี้กับเจ้า Nubia Neo ห้าจี นะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างครับ ก็มีอะไรมากครับ มีปุ่มนะครับผมนี่เห็นไหมอันนี้ปุ่มสแกนลายนิ้วมือและปุ่ม power นะครับ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ด้านบนก็จะไม่มีอะไรครับ มีรูไมค์ นี่ครับก็ใส่ซิมนะครับสองซิมรองรับคลื่น ห้าจี นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัว ลำโพงนะครับมี หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็พอร์ต Type C นะครับ นี่ มันก็มีอะไรมากครับ หน้าจอก็ หกจุดหก นิ้วก็ถือว่าพกพาง่ายครับ นี่ อันนี้เรื่องกล้องนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูเรื่องกล้องว่ากล้องมันเป็นไงบ้างผมสำหรับโหมดต่างๆในการใช้งานนะครับ วิดีโอผมถ่ายได้สูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ก็ถือว่ากักมากๆแหละ สมควรนะผมในราคา rate หกพัน สมควรถ่ายได้ สี่เค ได้แล้วครับ หรือว่า สองเค ก็ได้ครับ แต่อันนี้ให้มา หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะผมให้มาเหมือนกัน หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ในการถ่ายวิดีโอครับก็ถือว่ามันก็พอใช้งานได้แล้วกันครับ ไม่ถือว่ากับดีมากนะครับผมในการใช้งานบอกตรงว่าต้องปรับปรุงอีกเยอะในการถ่ายวิดีโอเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวัสดีครับ พีเพนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดูนะครับ ดู เห็นไหมครับว่าลำโพงเสียงมันก็ต้องปรับปรุงครับ
เก้าสิบ สวัสดีครับพีเพนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ บอกเลยว่าทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับ เสียงรูไมค์หรือว่าในการจับภาพมันก็อาจจะไม่ดีที่ควรครับ แต่มันก็พอใช้งานได้แล้วกันครับ ไม่ถึงว่ากับดีมากครับ แต่การจับโฟกัสก็ถือว่าใช้งานได้พอสมควรอยู่ครับ พอดีอยู่ครับ แต่ไม่ถึงว่ากับดีมากก็ถือว่าระดับที่ดีพอรับได้ครับผมในการถ่ายรูปก็เหมือนกันครับ ในการกดชัตเตอร์ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจดีครับในการใช้งานนี้ มองต่างก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายครับ มีพาโนรามา มี โฟกัสแบบใหม่ครับ ซึ่งทำหน้าชัดหลังเบลอได้ ถือว่าโอเคมากนั่นแหละสำหรับพีนะครับในการใช้งานตัวนี้ นี่มี คิว อาร์ Code มีการถ่าย ห้าสิบ ล้านนะครับ มีโหมดกลางคืนด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้าก็นี่ครับ มีโหมดในการใช้ใบหน้าผมนี่ เราจะปรับได้นะผมให้มันหน้าเนียน นี่ก็จะปรับได้ ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับพีในการใช้งานตรงนี้ แบตเตอรี่ครับผมก็ หนึ่ง วันนะครับผมกับแบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็ถือว่า หนึ่ง วันก็ใช้งานได้เหลือๆครับ แต่พีตำหนิอย่างหนึ่งครับ ก็คือเรื่องการชาร์จ พีมองว่า ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ มันยังชาร์จแบบมันช้าสำหรับพีนะครับ ก็ถือว่าต้องปรับปรุงในเรื่องการชาร์จนะครับ แล้วก็ในการใช้งานเรื่องเสียงเหมือนกันครับ เสียงบางทีก็เสียงดังนะครับ แต่ก็ต้องปรับปรุงครับ เสียงก็ถือว่าต้องปรับปรุงอีกเยอะครับ ลำโพงหนึ่งตัวไว้เล่นเกมครับ มือเราครับ มันไปปิดตัวรูไมโครโฟนทำให้เสียงครับผมตัว อันนี้ครับลำโพงตัวนี้ครับผม มันจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ในการใช้งานนะครับ นี่ครับ แต่ถือว่าลำโพงเสียงดังฟังชัดครับ
Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
ลำโพงครับเสียงออกใสๆแต่เสียงเบสจะไม่หนามาก ถือว่าเสียงดังฟังชัดดีครับ ในการใช้งานกับตัวนี้ครับ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องเล่นเกมเลยว่าเกมเป็นไงบ้าง อาร์ วี ปรับได้เป็นสูงนะครับ บอกเลยว่าในการเล่น หกสิบ เฟรม ลื่นไหลสบายครับ การกดการทัชถือว่าหายห่วงครับ พี่ทดสอบแน่นอนครับในการเล่นเกม Genshin Impact แนะนำว่าให้ปรับกลางๆต่ำๆครับ ถือว่าพอดีครับ อย่าปรับสูงสุดเลย ปรับ หกสิบ เฟรมต่ำๆ ยาวๆได้ครับ จัดการความร้อนดีมากครับ พี่ใช้เครื่องนี้ผมในการวัดแล้วก็เล่นเกมไปด้วย ถือว่าในการจัดการความร้อนถือว่าดีเอาการครับ พับ จี โอ พี ปรับเป็นคำว่า เอช ดี ครับ แนะนำเลยเท่านี้ก็พอแล้วในการเล่นเกม ถือว่าหายห่วงครับ ในการกดในการ skill ครับ แต่ gyroscope ต้องปรับปรุงครับ ผมว่า gyroscope มันยังไม่ดีที่ควรครับในการใช้งานครับ Free Fire Max บอกเลยว่าปรับได้สูงสุดโคตรของโคตรลื่นเลยครับ หายห่วงแน่นอนครับ ในการเล่นเกม Free Fire Max ครั้งนี้ครับ ในการใช้งานครับ ต่อให้ผมที่พีเจอปัญหาก็คือนี่ครับ Netflix มันเป็น แอล สาม นะครับ นี่ก็คือดูได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ไม่สามารถดูเป็น เอช ดี ขึ้นไปนะครับผมสำหรับ Netflix นะ แล้วก็บั๊กเหมือนเดิมครับ บั๊กตรง YouTube ที่เปิด เอช ดี อาร์ ครับ มันก็มีอาการค้างเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ก็รอทาง Nubia อัปเดตแล้วกันครับ ในการเล่น Facebook ครับ ก็ถือว่าหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถือว่าถ่ายเฟซก็ถือว่าลื่นไหลดีนะครับ ในการใช้งานตัวนี้เห็นไหม ก็ถือว่ารับได้ครับ ลื่นไหลดีในการใช้งานตัวนี้ถือว่าหายห่วงครับ บอกเลยว่าหน้าจอปรับได้เป็นตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ในการใช้งานก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการใช้งาน Wi-Fi รองรับทั้ง Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า นะครับผมในการจับสัญญาณครั้งนี้นะครับ นี่ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth เวอร์ชันห้า นะครับ เครือข่ายมือถือก็รับ สองจี สามจี สี่จี ห้าจี ครับ เต็มแม็กครับในการใช้งานบอกเลยว่าหายห่วงครับ หน้าจอการแสดงผลครับ สามารถตั้งค่านะครับผมในการแสดงผลหน้าจอได้อย่างยาวนานคือไม่เลยครับ แสดงคือยาวๆแบบสุดๆได้เลยในการใช้งานครับ บอกเลยว่ามันโอเคมากครับ Refresh เห็นไหมครับ ปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้นะครับผมในการใช้งานกับตัวนี้ หน้าจอก็ถือว่าสู้แสงดีเอาการนะครับผมในการใช้งานกับตัวนี้นะ นี่ ให้ดู นี่ครับ คุณสมบัตินะครับ ก็มีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้งานได้มากมายครับ นี่ครับ แถบนำทางก็สไลด์ขึ้นหรือว่าจะเปิดตัวแถบตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ครับผมในการใช้งานนะ มีหมวดให้เราเยอะแยะครับในการใช้งานและหมวดตรงนี้ก็สามารถเปิดได้ผมมันก็จะมีหน้าต่างลอยขึ้นมาครับผมให้เราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ เราสามารถเปิดปิดได้เห็นไหมครับ นี่นี่ครับมันก็มีอาการแบบใช้งานต่างๆครับในการแบบใช้งานแถบในการสลับแอปมันก็มีให้เราจะปิดจะเปิดก็ได้ครับผมสำหรับ C-Pop ถือว่าโอเคมากเลย C-Pop นี่พี่ใช้ประจำครับถือว่าใช้งานถือว่าโอเคครับ อันนี้คือการป้องกันนะผมในการใช้งานในการสัมผัสของขอบหน้าจอนะครับ เล่นเกมเผื่อเวลาเราเล่นเกมอาจจะมีการบ่งบอกว่าขอบมันมีอะไรเนาะในการใช้งานนะครับ นี่ มีอะไรให้เราเล่นลูกเล่นอะไรมากมายแน่นอนครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับ นี่หมวดมืด เราใช้หมวดมืดไหมก็สามารถใช้งานได้นะผมในการใช้งานตัวนี้นะ นี่ นี่ครับ มันก็มีให้เราเยอะแยะในการใช้งาน แอปพลิเคชันนี่ครับผม นี่ ก็สำหรับพีครับผมความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก ถือว่าเหลือๆมากในการใช้งาน แรม แปด จิก เพิ่มได้อีกตัว สิบ จิกครับ รวมเป็นในการใช้งานคือ สิบแปด จิกนะครับผมในการใช้งานก็ถือว่าเหลือๆครับ นี่เราสามารถปรับได้ครับผมตัวเพิ่มแรมหรือว่าการขยายแรมสามารถนำมาปรับได้นะ ในการใช้งานตัวนี้นะครับ ส่วนตัวไม่ต้องขยายว่าผมแรม แปด จิก ถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานนะครับนี่อันนี้ Android ครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ เป็น MiOS นะครับ นี่ ซี พี ยู ใช้ตัว ที แปดสองศูนย์ นะผมตัว ซี พี ยู ตัวนี้ก็ถือว่าผมก็ว่า Unisoc ก็ถือว่าใช้งานได้พอโอเคนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ลงเกมมาหลายเกมครับ ความจุก็ถือว่าดีเอาการแหละในการใช้งานตัวนี้ครับ แบตเตอรี่ก็ หนึ่ง วันก็พอใช้งานได้นะผมในการใช้งาน การกดการสแกนใบหน้าผมถือว่ารวดเร็วทันใจดีมากในการใช้งานนะครับง่ายๆผมสรุปในการใช้งานของพีที่ใช้งานมาก็ถือว่าเหลือๆครับในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็หมดเกมครับเวลาเราเล่นเกมครับมันก็จะมีหมวดต่างๆครับให้เราปรับให้เราอะไรมากมายครับผมในการใช้งานนี้ครับเห็นไหม มันมีอะไรให้เราเยอะแยะมากมายเลยครับผมในการใช้งานบอกเลยว่าหายห่วงครับการบันทึกหน้าจอการตรวจจับการแบบให้มีหน้าจอแสดงผลบริเวณข้างบนตรงนี้ก็สามารถแสดงได้ครับก็ถือว่าโอเคมากเลยครับนี่เห็นไหมว่ามันมีหมวดตรงนี้ครับที่เราเอาไว้ผมแสดงผลหน้าจอให้มันแบบว่าเล่นเกมแล้ว frame rate มันอยู่ที่เท่าไหร่มันก็สามารถใช้งานได้ซึ่งพีชอบมากในหมวดนี้ครับนี่เห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมันจะขึ้นครับเล่นเกมเราจะขึ้นว่าเฮ้ยมันเท่าไหร่ยังไงครับผมมันก็สามารถวัดได้ครับผมสำหรับตัวนี้ส่วนนี้ PrePlay ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ